สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดี พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ มื้อนี้นะคะอ่าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ สำหรับฟาร์มกบเฮาเนาะนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวแก้ผ้าไอ้สแลนตัวนี้ออกก่อนนะคะ เอาปกไว้ยามอันกลางคืนเนาะกันกบมันเต้นออก เพื่อกบมันกระโดดออกเนาะพี่น้อง ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ ผู้ที่เฮ็ดงานเฮ็ดการยามมื้อเช้านะคะ แล้วก็เกษตรกรนะคะ สู้ชีวิตสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเอ่อพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนำนะคะ มื้อนี้มาทักทายพี่ทักทายน้องยามมื้อเช้านะคะจั่งซี้เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งกบอันพ่อแม่พันธุ์นะคะ พี่น้องที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่สิทำการเพาะนะคะ ประมาณอ่าเมษา เมษาหกห้านี้เนาะ กบเราก็ลดปริมาณลงเรื่อยๆเพราะว่ามันตาย แต่ละมื้อมันก็ตายลงไปมื้อละโตสองโตนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นปกตินะคะ โตที่ยังก็ถือว่าแข็งแรงนะคะก็เป็นการคัดกบพ่อแม่พันธุ์ไปในโตนะคะ พี่น้องเพราะว่าตัวใดที่มันตายก็แสดงว่ามันอ่อนแอตัวใดมันยังก็แสดงว่ามันแข็งแรงพร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มื้อนี้เราก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเราได้เบิ่งว่าเอ่อเฮาตอนนี้เรายังเลี้ยงอยู่บ่นะคะเฮาเฮาเฮ็ดจั่งใดนะคะเฮาอยู่แบบใดนะคะ พี่น้องมื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็สิให้อธิบายให้พี่น้องเกษตรกรเราได้ได้รับรู้รับทราบกันนะคะว่าเอ่อตอนนี้ลูกอ๊อดนี่คืออยู่ในช่วงอันพักฟาร์มนะอยู่ในช่วงพักฟาร์มนะคะ ช่วงกบจำศีลนะคะ พี่น้อง มาในช่วงกบจำศีลนี้เฮ็ดหยังแหน่นะคะ ในช่วงกบจำศีลนี้เราดูแลอ่ากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ที่เราเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ พี่น้องในแต่ละปีอยู่แล้วนะคะ ช่วงประมาณอ่าพฤศจิกาธันวานะคะ ไล่ไปจนถึงมีนานะคะ เป็นช่วงที่กบจำศีลนะคะ แต่ว่ามีนานี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มสิเป็นปกติแล้วนะคะ มีนานี่เราสิเริ่มให้กลับมาให้อาหารนะคะ กบอย่างอ่าเต็มที่เต็มสปีดแล้ว เพราะว่ากบมันก็จะออกจากไงแล้วนะคะ พี่น้อง และหลังจากนั้นเราก็สิทำการเอ่อขุนอาหารนะคะ แล้วก็บำรุงพ่อแม่พันธุ์นะคะ ของเราที่มีนี่ไว้ให้มันแข็งแรง แล้วก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์ในประมาณเดือนเอ่อเมษา น่าจะหลังสงกรานต์เนาะพี่น้อง หรือไม่ก็ก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าถ้าว่ากบพ่อแม่พันธุ์นี่มีความพร้อมของมันอยู่แล้ว มานี่เป็นหยังจั่งบ่เลี้ยงบ่อดินนะคะ ปกติแล้วทางฟาร์มเรานี่เลี้ยเน้นเลี้ยงบ่อดินอยู่แล้วนะคะ พี่น้อง พี่น้องค่ะถ้าแนมไปก็สิเห็นบ่อดินเนาะนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงจำศีล เราก็เลยบ่ได้เลี้ยงในบ่อดินนะคะ เราเอากบพ่อแม่พันธุ์นี่ขึ้นมาใส่บ่อซีเมนต์แล้วก็ใส่กระชังบกลักษณะแบบนี้ไว้นะคะ เพื่อหยังเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการจัดการบริหารในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็คัดกบที่อ่อนแอหรือบ่อ่อนแอนะคะ แยกไว้ต่างหากนะคะ พี่น้อง เราก็เลยบ่ได้เอาลงบ่อดินนะคะ บางทีการเอาลงบ่อดินในช่วงกบจำศีลกบเข้าไงมันสิขวดขี้ดินหนีนะคะ พี่น้องเราก็เลยเอาขึ้นมาตัดปัญหาคือว่าเอาขึ้นมาใส่กระชังบก เอามาใส่อ่าบ่อซีเมนต์แบบนี้ให้มันอยู่ไปเนาะก็สิได้ง่ายในการเช็กจำนวนว่ามันขาดมันมันขาดจักโตมันตายจักโตนะคะ พี่น้องถ้าถ้าเป็นในบ่อปูนในบ่อซีเมนต์หรือในกระชังบกเราก็สิสามารถดูแลรักษาแล้วก็เช็กจำนวนกบพ่อแม่พันธุ์เราได้นะคะ ตามตามที่เราลงไปว่ามันตายน้อยตายหลายเนาะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้เราสิเริ่มเฮ็ดนี่ประมาณเอ่อกุมภานะคะเฮ็ดบ่อดินกลับคืนมานะคะก็ประมาณกุมภาเนาะพี่น้อง แล้วก็หลังจากที่เราเฮ็ดเตรียมอิหยังเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สิเอาน้ำใส่ไว้นะคะ ช่วงนี้ก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้งัวไปก่อนนะคะ พี่น้องเราก็พยายามบ่ให้พื้นที่มันว่างจนเกินไปนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าเป็นหยังจั่งบ่ได้เลี้ยงกบในบ่อดินนะคะ เซาเฮ็ดละไป เลิกทำละไป เซาเลี้ยงละไปนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าบ่ทันได้เซาเลี้ยง บ่ทันได้เซาเฮ็ดนะคะ ยังสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ยังสิดันหน้าพี่น้อง ดันหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ พร้อมที่จะขยายไปเรื่อยๆพร้อม แต่ว่าช่วงนี้คือมันเป็นช่วงกบไอ้เข้าไงก็เลยเป็นการพักฟาร์ม เพราะว่าปกติการเลี้ยงกบนี่ มันเลี้ยงหกเดือน พักหกเดือนเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่เพิ่นเลี้ยงกบเป็นประจำอยู่แล้วเพิ่นสิเข้าใจว่าเลี้ยงหกเดือนพักหกเดือนนะคะ นี่คือเป็นสเต็ปของการเลี้ยงกบนะคะพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาทักทายแนะนำแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่าน เราได้รับรู้รับทราบกันเนาะนะจ๊ะ เอาเป็นว่านะคะคลิปหน้านะคะลูกอ๊อดสิมาแนะนำอิหยังนะคะก็ฝากเบิ่งนะคะ ฝากดูแลฝากกดติดตามนะคะ ให้นำนะคะพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้เด้อด้านล่างคลิปได้เลยนะคะเฮาก็สิไปตอบเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ สวัสดีจ้า